เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีพี่น้องชาว ARK ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose นะครับกับผมเนี่ยก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ark Survival Evolved ใน mod Primal Fear นะครับโอเค เฮ้ยวันนี้เสียงเป็นไรวะเนี่ยโอ้โหแปลกๆอ่ะก็นะครับผมได้ทำการทำบันไดขึ้นมาเพื่อให้มันเดินสะดวกขึ้นมานะครับคุณผู้ชมนะ ก็ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ปล่อยไปอย่างนี้แหละให้มันเป็น ช่องโหว่นิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะอืม ก็ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปจับสัตว์นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเจอสัตว์ตัวไหนเหมือนกัน แน่นอนว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ทุก อี พี อยู่แล้วนะเอออะไรวะ อืม Toxic Bud เหรอผมไปได้อ่าไข่ Toxic มาจากไอ้เจ้าอ่า Toxic Phiomia เนาะผมลองขี่แล้วก็ทำการเอาเบอร์รี่ขาวให้กินนะ ก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะ น่าจะเป็นการปั๊มเนาะอืม ก็ดีเหมือนกันผมก็ขี้เกียจหาไงก็ปั๊มเอาเลย สะดวกสบายดีโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บเนื้ออันนี้ก่อนโอ้โหเยอะมากไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรละตอนนี้ล้นตลาดละโอ้โหเจ็ดสิบกว่าอัน แล้วพี่จะใช้หมดเหรอครับเนี่ยอันนี้มีร้อยหกสิบอันโอ้ my god เยอะมากคุณผู้ชมประมาณนี้เลยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย Apex Indominus Rex เหรอ เฮ้ยผมมีอานอยู่แล้วสำหรับเจ้า Apex Indominus Rex นะก็ค่าอมอสองร้อยสามสิบสี่เลยนะซึ่งมันสูงมากอืม ถ้าสมมุติเราเอามาฟักไข่ปุ๊บใช่ไหมทีนี้ก็รอมันเติบโตแล้วก็มีอานให้เขาใส่เลยอืมดีว่ะไม่ต้องไปทำ อันนี้ Omega Charcoal Saddle ถ้าผมเจอ Omega Charcoal นี่แปลว่าผมสามารถจับขี่ได้เลยเพราะว่าผมมีอานแล้ว เออแน่นอน จริง เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีอานอะไรบ้าง อันนี้เป็นอานตัวไหนวะเนี่ย มันคุ้นๆนะ เอ่อ ฟาเบตอะไรเนี่ย น่าจะเป็นตัวคล้ายๆอะไรนะไอ้เจ้าอันนั้นอ่ะอืม ที่ผมจับมาอืมตัวอะไรวะ เออช่างมันแล้วกันอันนี้โอ้โห ใช้ของอย่างเปลือง ซาวรูทนะผมก็ไปเอาจากฟาร์มมาผมก็ได้มาเยอะเลยล็อกแครอทนะครับคุณผู้ชมนะ ปึ๊บผมจะทำการใส่ไว้ในนี้ อ่ะอันนี้ใส่ไว้สักครึ่งนึงอันนี้ครึ่งนึงอันนี้ก็ ครึ่งนึงแต่ว่ามีเป็นร้อยกว่าชิ้นแล้วเพราะว่าซาวรูทผมปลูกไว้เยอะนะอืมเป็นไงก็ลงง่ายขึ้นนะคุณผู้ชมนะโอ้โหลงมาแล้วก็ติดตรงนี้เพราะว่าผมเอาใส่ จริงๆว่าไม่จำเป็นต้องเอาใส่ก็ได้แต่ว่าผมขอเอาอันนี้ไปเก็บไว้ในตู้ก่อนนะเพื่อแบบเพื่อที่มันจะเก็บได้ยาวนานขึ้นนะคุณผู้ชมนะเป็นไง อันนี้ก็กินไปเหอะ ไข่มีเยอะเออ ไม่ใช่ไข่สิมันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า อุ้ยอยากกินเนื้อปลาว่ะคุณผู้ชมผมกินดีกว่า ปึ๊บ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  อร่อยมากคุณผู้ชมโอ้โห ไม่ได้กินนานแล้วอาหารเนี่ย โอเคตอนนี้ก็มืดค่ำนะไอ้เจ้า Apex อันนี้ผมตื่นไหม Apex Megalosaurus นะครับตื่นแล้วอ่ะ นี่ครับก็คือตอนกลางคืนนะก็สามารถขี่ได้แล้ว แต่ว่าเดินช้ามาก จะ up ที่ speed หน่อย damage แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ damage ค่อนข้างเบานะผมไม่ค่อยได้เอามาเล่นเท่าไหร่เพราะว่าผมเพิ่งจับเลย เนี่ยก็รอมันออกไข่ให้ผมแล้วก็ผมทำการไปจับตัวอื่นต่อนะครับคุณผู้ชมนะเช่นฟาเบตนะ ฟาเบตตอนนี้ไข่เรามีทั้งหมดประมาณสี่อันเนาะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะอีกอันเดียวเราก็สามารถจับ Celestial ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะนี่ Celestial ก็คือไข่เออ kibble สีน้ำ kibble อะไรวะ kibble นะคุณผู้ชมนะสีน้ำเงินนะอ่า ก็คือไข่เอ้ยไม่ใช่ไข่สิสำหรับ Celestial นะครับก็ต้องการฟราเบตอีกแค่อันเดียวนะครับแล้วก็เป็นข้าวโพดนะครับ long grass นะครับผู้ชมนะ long grass ผมก็ค่อนข้างมีเยอะแหละอืม ผมก็ปลูกไว้อยู่ ก็อันนี้นะครับก็คือกระสุนนะเดี๋ยวผมจะทำการพาคุณผู้ชมทำก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปจับสัตว์นะก็จะพาทำตัวนี้ก็คือต้องทำ gunpowder นะครับคุณผู้ชมนะ gunpowder ก็ต้องใช้ ถ่านนะครับถ่านแล้วก็อ่าเขาเรียกว่า spark powder เนาะคุณผู้ชมเนาะ ผมก็ทำ spark powder ไว้เยอะแล้วน่าจะใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราจะทำการพาคุณผู้ชมทำเลยนะครับใส่เข้าไปในตู้นี้นะครับคุณผู้ชมนะ ทำ spark powder มาก็ได้ห้าสิบสามอันนะครับก็ น่าจะเยอะอยู่เพราะว่ามันได้แบบ คูณหกไง ห้าสิบสามคูณหกได้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะแต่ลงท้ายด้วยแปดนี่แหละผมคิดว่า โอเคจริงด้วยนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็อยากทำนะเพราะว่าต้องทำอันนี้มาอีก gunpowder ก็มีแล้วนะครับแล้วก็ทำเป็น simple bullet นะคุณผู้ชมนะอันนี้ผมขอทำอันนี้ก่อนละกันเพราะว่า ก็เอาไว้ไปจับสัตว์อะไรต่างๆนะนี่ผมจะทำไปเยอะๆเลยกระสุนตัวนี้ เห็นไหมมีตอนนี้มีเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วนะคุณผู้ชมนะผมว่าเราสามารถจับได้เป็น พวกอะไรนะ Celestial เลยนะ เดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ตรงไหนเก้าสิบเก้าชิ้นนะครับแล้วก็อันนี้เจ็ดชิ้นเก็บพวกนี้เข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับปึ๊บแล้วก็แชปเข้าไป แชปแล้วก็อันนี้ผมไม่น่าได้ใช้อันนี้เป็นยาคูณนะคุณผู้ชมนะอันนี้น่าจะคูณสองร้อยนะครับก็น่าจะจับเร็วขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นคูณร้อยอันนี้ก็เป็นคูณห้าสิบนะครับอืมก็โอเคเดี๋ยวผมขอพาหาอ่าเขาเรียกว่ารังบีเวอร์ก่อนมันจะมีไหมจะดูแถวใกล้ๆตรงนี้แหละถ้าไม่มีก็จะพาไปจับไดโนเสาร์กันต่อแล้วก็นั่นแหละอืม แถบนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับคุณผู้ชมนะผมคิดว่ามีไหมรังอ่ะ อันตัวอะไรวะโอ้โห ไทยสองตัวครับ วี เอส กับ อ่าคาโน่นะครับไม่รู้ว่าคู่นี้จะดูเดือดไปถึงไหนครับอือหือน่าจะสู้คาโน่ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะคาโน่ค่อนข้างดูว่าเลเวลเยอะมากคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้ไม่เอาละไปละ ปกติตรงนี้จะมีนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอพาไปดูอ่าตรงนั้นกันก่อนนะคุณผู้ชมนะก็คือ เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีรังบีเวอร์เหมือนกันนะคุณผู้ชม ก็โอเค เดี๋ยวเราทำการบินไปดูกัน อ่ะ แต่ว่านะผมขี้เกียจย้ายบ้าน เออ บ้านตรงนั้นมันก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าถ้ามาสร้างตรงนี้ผมว่าน่าจะปลอดภัยนะ เราก็สร้างประตูกั้นตรงกำแพงสูงๆนี่เลยนะครับ แล้วเราก็อยู่ในหลุมนี้ เออ ผมว่าน่าจะปลอดภัย เดี๋ยวไปดูที่ภูเขาตรงนั้นกันดีกว่านะ ว่าจะมีอะไรนะ น่าจับไหม เอ้ย ไอ้หนู ไอ้หนู โอเค อะไรวะร่วง โอ้โห ร่วงเลย อ่ะ เป็นไง เผาไฟครับ เผาป่า โอ้โห ทำไม่ดีเลย อ่า วิ่งเอาเลยคุณผู้ชม วิ่งก็ได้บินก็ได้นะ เป็นนกอะไรที่แบบเจ๋งจริงๆนะคุณผู้ชมนะ ก็ข้างหน้าจะเป็นสเตโก้ใช่ไหม สเตโก้ สเตโก้ โอเค อ่ะ ก็ทำการเคลียร์ไป อืม เฮ้ย ทารันทูล่าคุณผู้ชม ทารันทูล่าตรงนี้น่าจะเป็นตัวพิษนะครับคุณผู้ชมนะ นั่นๆๆอีกตัวหนึ่งอะตัวเขียวๆอะ เออ มันหมดทุกตัวเลยนี่หว่า ที่มันเป็นตัวพิษอะคุณผู้ชมนะ ก็ได้เลือดมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ อัน เจ๋งดีนะคุณผู้ชมนะ ได้มาจำนวนหนึ่งเลย อืม ก็เดี๋ยวเราทำการเก็บตัวนี้มา แล้วก็ยังไม่เก็บ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ทารันทูล่านะครับคุณผู้ชมนะ เว้ย อันนี้เล็ก เล็กว่ะ สองตัวเลย มานี่หน่อย โอ้โห ยังไม่ได้คำรามเลย หายซะแล้ว มานี่ไอ้นกบ้า ไอ้นกตัวนี้มันหลาย อี พี แล้วคุณผู้ชม เออ ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม ภูเขานี้ อะไรวะ แย่มาก อื้อหือ ไม่มีตัวน่าจับเลยหรอ อุ้ย เอเปก สองร้อยห้าสิบ นะครับ เลือด ห้าล้าน เฮ้ย เยอะนะเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าจะมาเจอนะ ไม่รู้ว่ามันกินคิบเบิลเท่าไหร่ ถ้ากินเยอะก็ต้องไปทำมาอีกนะ แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ ไอ้กีก้า นี่นะครับคุณผู้ชมนะ กินอันเดียว เรามีอยู่ โอเค มาเลย ปึ๊บ โป้ง อุ้ย ค่าสลบเป็นล้านเลยเหรอพี่ เฮ้ย ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม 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 รัวเลยคุณผู้ชม โอเค ใส่กระสุนก่อนแป๊บ มานี่ไอ้หนู อยู่ตรงนั้นแหละ เอ้ย เอ้ย อย่าไป อย่าไป เฮ้ย ปืนนี้เล่นสนุกนะเนี่ย โบงโบง เฮ้ย อย่าไปดิ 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 เฮ้ย สองแสนแล้วคุณผู้ชม โป้ง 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 ลงมาหาแล้ว ไอ้หนู พี่ลงมาหาแล้ว โอ้โห กระสุนลี ล้านหกนะครับ ชิวเลย โอ้โห ยิง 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 เฮ้ย มันเปลืองจังวะ ไอ้นี่มันใช้กระสุนเปลืองมาก มันยิ่งทำยากอยู่เนี่ย อืม ดูดิ ผมว่าผมจับได้ชิวอะ มาดิ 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 โอ้โห อย่างโหด กระสุนจาก โอ้โห ใช้ไปสี่สิบนัดแล้วคุณผู้ชม โอ้โห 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 เฮ้ย อย่างมันกระสุนเนี้ย ดูดิ โป้ง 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 โอ้โห อย่างมันคุณผู้ชม ยิงไกลได้ด้วย ไม่ต้องไปรอรีกระสุนอะไรมากมายครับ เจ็ดนัด โป้ง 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 โอ้โห ไปตาม เฮ้ย เกือบเท่ เกือบเท่ โป้ง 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 โอ้โห เอาดิ มาดิ มาดิไอ้หนู จะหนีเหรอ จะหนีเหรอ โป้ง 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 อ่ะ น่าจะร่วงแล้ว ผมคิดว่า ผมคิดว่าน่าจะร่วงแล้ว อ่ะ เห็นไหม ร่วงไหม ไม่ร่วงเหรอ ไม่ร่วง ขออีกนัดนึง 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 ไม่โดนเหรอ โอเค ร่วงแล้วนะครับผู้ชมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปทำอานมาก่อน กีก้าน่าจะไม่มีตัวอะไรทำร้ายนะ เอ้ย อันนี้อะไรวะ เป็นระดับอัลฟา โอ้โห เคลียร์ออกเลย อัลฟา โอเค โอ้โห มันทนผมได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เป็นเล็ก เลเวลโคตรเยอะ เดี๋ยวขึ้นไปบนฟ้าก่อนนะผู้ชมนะ เพื่อการ speed ที่โคตรรวดเร็วนะ โอ้โห กระสุนผมเหลือแค่เนี้ย โอเคครับ ทำการ craft มาเลยคุณผู้ชม ต้องรีบแล้ว อ่ะ เรามียาคูณอยู่นะ เราก็น่าจะสามารถแบบจับได้รวดเร็วอยู่ อี พี หน้าต้องทำกระสุนไว้เยอะสักประมาณ สองสามร้อย อันแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าเราต้องจับสัตว์เยอะ เราขี้เกียจมาทำบ่อยไง อ่ะ โอเค คุณผู้ชม ปึ๊บ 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 โอเค เฮ้ย ตัวอะไรอีกวะเนี่ย กีก้าผมอยู่ไหนวะ เฮ้ย ยังไม่ตื่นใช่ไหม เออ ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น น่าจะได้อยู่ โอเค ทีนี้ก็ทำการนะครับ เอ่อ กิน kibble อันเดียวตื่นนะครับ ก็ยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย มันกดตรงไหนวะ เฮ้ย ไอ้หนู พอกดไปโดนอ่ะ มันกดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวปืนลงก่อน โอเค คุณผู้ชม ผมลองเอายาคูณใส่แล้วกัน ผมจะเอาเป็นคูณร้อยเนาะ เพราะว่าคูณร้อยผมมีเยอะ ใส่เข้าไปสักอันนึง แล้วก็กดตัว E เพื่อทำการกินนะครับ แล้วก็เอา kibble ใส่เข้าไป อ่ะ ตื่น เรียบร้อย เออ ตัวโหดเลยนะเนี่ย โอเค โอ้โห ขนาดยังไม่ได้ขี่ยังโหดขนาดเนี้ย ถ้าขี่ยังจะหนักขนาดไหน อ่า มันเปิดยังไงล่ะทีเนี้ย เอ้ย โอ้โห เล่นยากจังวะไอ้หนู โอเค เปิดกระเป๋ามา ใส่อานเข้าไป แล้วก็อัพไปที่เลือดได้แปดล้านนะผู้ชมนะ สัตว์ป่านะเนี่ย ก็ยังโหดว่ะ โอเค มา เฮ้ย อึบ กัด กัดไป กัดเข้าไป นี่ครับ เป็นสัตว์ป่านะ คุณผู้ชมนะ เออ โหดๆเลย อ่า เห็นไหม เออ อัพ stack ไป โอ้โห อัพเลือดทีเดียว ยังโหดเลย อัพเยอะๆเลย ยี่สิบล้านเลย โอเค อืม damage สองร้อย จะไปทำอะไรได้ โอเค เดี๋ยวเราลองเคลียร์ออกแล้วกันแถวเนี้ย มีม้าด้วย ผมอยากจับม้าว่ะ เออ โอเค ปึ๊บ ทีนี้เวล up มาครับ ผมอัพไปที่ damage แล้วกัน damage มันอ่อนมากเลยคุณผู้ชม ทำไมมันอ่อนขนาดนี้วะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ มาดิ ไอ้หนู มาดิ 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 เอาหรอ ฮะ พี่ไม่ธรรมดานะ โอเค ถ้า ถ้าอัพถึงพันผมว่าน่าจะโหดนะเนี่ย เออ เดี๋ยวก็ต้องอัพให้มันถึงพันนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่ามันเป็น damage แบบ แบบไหนวะ เรียกไม่ถูกอะ โอเค ก็เล่น เล่นไป ลองเล่นดู เดี๋ยวก็รู้ ปึ๊บ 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 โอเค วิ่ง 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 โอ้โห ลัน ลัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ทำการ อัพเข้าไปเลย อัพเข้าไปเลย อ่ะ เจ็ดร้อยแล้วคุณผู้ชม เจ็ดร้อยละ เออ เออ กัดเข้าไป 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 เอ้ย มันทำไมหันยากจังเลยวะ กีก้าปกติหันง่ายนะ ง่าย ง่ายกว่าทีเล็กอีก ผมบอกให้ เออ มาดิ มาดิ ตัวไหน ตัวไหนจะเอา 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 เฮ้ย โอเค เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรวะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำการ อัพไปเลยคุณผู้ชม โอเค มาดูโฉมหน้ากันนะคุณผู้ชม เป็นไง โอ้โห อย่างดุ ดุมาก อย่างเท่อะ แต่เลือดมันเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้ ทำไมมัน damage เบามาก แต่ว่ามันกัดแรงนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะ เห็นไหม เออ สัตว์ตัวเล็กๆอ่ะ โดนทีตายอ่ะ อืม เป็นไง เห็นไหม เล็บยาวเอาไหม ดิลิซิโน ฮะ เอาไหม โอ้โห ร่วง ไม่มีตัวไหนสู้ได้แล้ว เออ ยังโหด คุณผู้ชม ก็สำหรับกีก้าถ้าเราจะจับใน mod มันก็ไม่ได้ยากเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบ ปืนก็โหดไง เออ เป็นไง เออ นี่ ไม่อัพแล้วเหรอ อัพให้พี่หน่อย ไอ้น้องชาย เออ กัดเข้าไป เออ อีคอร์ดนะผู้ชมนะ เออ ตัวม้า ก็ค่อนข้างชื่อเท่ดี อัพน้ำหนักไป ผมว่าประมาณนี้นะ สำหรับกีก้านะ ก็เป็นตัวที่โหดตัวหนึ่งเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจับก็ผมคิดว่าน่าจะจับได้นะ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ คุณผู้ชมนะ อ่า ผมกีก้าประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ